ทีนี้ในส่วนต่อมาค่ะก็คือนอกจากเรารู้แล้วว่าเอ๊ะเราจะส่งออกเรารู้ผู้ที่เกี่ยวข้องแล้วนะคะเรารู้ถึงว่ารูปแบบการขนส่งที่นิยมกันมีอะไรบ้างนะคะแต่ว่าสิ่งที่เราจะต้องรู้ต่อมาอีกก็คือว่าระหว่างที่ขนส่งนั้นเนี่ยสินค้ามีความเสี่ยงเกิดขึ้นดังนั้นผู้ส่งออกอาจจะต้องมีการซื้อประกันภัยเพื่อคุ้มครองความเสียหายที่อาจจะเกิดขึ้นระหว่างที่สินค้าเดินทางจากต้นทางไปถึงปลายทางนะคะซึ่งความเสียหายที่เกิดขึ้นเหล่านี้ล้วนมีผลกระทบต่อระบบการค้าทั้งสิ้นไม่ว่าจะเป็นผู้ซื้อนะคะผู้ขายผู้รับขนส่งหรือแม้กระทั่งธนาคารนะคะ ซึ่งในรูปแบบของการคุ้มครองประกันภัยเนี่ยนะคะในส่วนของการประกันภัยทางทะเลเนี่ยก็จะมีอยู่สามรูปแบบค่ะก็คือ Institute Cargo Clause A นะคะ Institute Cargo Clause B Institute Cargo Clause C ซึ่งทั้งสามแบบนี้นะคะจะให้ความคุ้มครองที่แตกต่างกันค่ะนะคะก็คือรูปแบบ A เนี่ยนะคะก็จะให้ความคุ้มครอง all risk เลยค่ะทุกความเสี่ยงในขณะที่ C เนี่ยก็จะให้คุ้มครองแค่เพียงบางความเสี่ยงเท่านั้นนะคะส่วนในเรื่องของการขนส่งทางอากาศนะคะเราก็จะมีความคุ้มครองที่เรียกว่า Institute Cargo Clause Air นะคะอ่าทีนี้เรามาดูนะคะว่าเอ๊ะเงื่อนไขความคุ้มครองที่ว่ามากน้อยแตกต่างกันยังไงนะคะความคุ้มครองเนี่ยจะมีทั้งหมด สิบหก ประเภทนะคะซึ่งในแต่ละเงื่อนไขเนี่ยก็จะให้ความคุ้มครองไม่เท่ากันนะคะสมมุติในกรณีถ้าเราซื้อความคุ้มครองถ้าเป็น A Institute Cargo Clause A นะคะถ้าสินค้าเราเปียกน้ำฝนนะคะสินค้าเราเปียกน้ำเนื่องจากน้ำไหลเข้ามาในระวางเรือหรือแม้กระทั่งสินค้าเราถูกคลื่นซัดตกน้ำทะเลเนี่ยเราจะได้รับความคุ้มครองทั้งหมดแต่ถ้าเกิดว่าเราซื้อคอร์ส C เนี่ยที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยก็คือไม่ได้รับความคุ้มครองซึ่งถือเป็นความเสี่ยงนะคะสำหรับการทำการค้าระหว่างประเทศเป็นอย่างมากดังนั้นเนี่ยนะคะทุกครั้งที่เวลาผู้ซื้อผู้ขายตกลงกันว่าจะซื้อขายกันแล้วเนี่ยสิ่งที่เขาจะต้องตกลงกันก็คือว่าใครจะต้องเป็นคนซื้อประกันภัยเพื่อคุ้มครองความเสี่ยงในสินค้าที่ระหว่างการขนส่งนะคะ